มา เดี๋ยวผมกินให้แลนะครับ อันดับแรกก็คนก่อนนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ นี่ หยอก นี่เตียได้แล้วนี่ ตี 8 เมื่อเช้า <laughs> เอาเลยไหม เอาเร็ว มา สวัสดีครับ โกออนเดอะเวย์ กินมาลองนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ จากเรานะครับ ช่วงนี้นะครับ อยู่ในช่วงที่ยุคที่ต้องประหยัดนะครับ วิกฤตปานนี้ก็ต้องประหยัดนะครับ อาหารการกินก็สำคัญนะครับ บางคนก็ต้องเซฟตังค์ใช้จ่ายในเรื่องอื่นนะครับ ค่าใช้จ่ายก็เท่าเดิม แต่เบี้ยที่เข้ามันเท่าเดิม แต่ค่าใช้จ่ายนั้นมันมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินก็สำคัญนะครับ วันนี้นะครับ เสนอเมนูพื้นบ้านสักนิดนึงนะครับ ที่ว่าเขากินกันมาตั้งนานแล้วนะครับ ผมเกิดมาก็รู้อีกทีก็กินกันแบบนี้ตั้งนานแล้วนะครับ เมนูวันนี้นะครับก็คือยำอะไรด้วยอะ <laughs> นึกไม่ออก ยำกุ้งส้มนะครับ เมนูวันนี้นะครับ ยำกุ้งส้มนะครับ แลท่านผู้ชม นี่ได้ทำมา สวยไหมครับ น้ำล้นตะเดียวนะครับ วิธีการทำง่ายๆ นะครับ กะกุ้งส้มนะครับ กะขอขอบคุณลุงพร้อม สามล้อเร่ขายนะครับ ที่ได้จากลุงพร้อมนะครับ สามล้อเร่ขาย ใครที่ขับรถผ่านไปมา ถ้าเห็นลุงพร้อมก็ช่วยๆ กันอุดหนุนนี่นะครับ พื้นบ้านชาวบ้านเร่ขายแบบนั้น ถ้าไม่มีแกเราก็ไม่ได้กินนะครับ บางคนก็ขี้คร้านออกไปหลาดนะครับ พอไปหลาดทิ้งก็ค่าใช้จ่ายมันหลายบาทนะครับ ลุงพร้อมแกขายลุยทั้งหมดนะครับ ของกินแห้งทั้งแห้ง ทั้งสดทั้งหนุ่ม สดทั้งหนุ่มแห้งนะครับ พวกหมูเห็ดเป็ดไก่ต่างๆ นะครับ วิธีการทำง่ายๆ เลยครับ มีกุ้งส้มนะครับ แล้วก็กุ้งส้มนี่ซื้อมาในราคาถุง 10 บาทนะครับ แล้วก็ดีปลีนะครับ ดีปลีซอยๆ แล้วก็หัวหอมนะครับ ไม่ต้องปรุงรสได้แล้วนะครับ แค่นี้วิธีง่ายๆ นะครับ ไม่ต้องเร่งอะไรมาก มา เดี๋ยวผมกินให้แลนะครับ อันดับแรกก็คนก่อนนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ นี่ หยอกให้แล กุ้งส้ม กุ้งส้มนี่มันเป็นเหมือนกับหอยดองปานนั้นนะครับ แต่ว่าไม่รู้วิธีการทำมันพรือนะครับ ผมก็ไม่รู้ แต่ว่าผมเคยกินเยอะนะครับ นี่ กุ้งส้ม กุ้งเป็นตัวๆ เลย <laughs> มา กุ้งส้มมื้อนี้ก็ต้องกินกับข้าวนะครับ ข้าวน่าหรอย ข้าว อร่อยนะครับ ขอบคุณข้าวหอม ข้าวหอมราชินีนะครับ จากน้ำลุงฟาร์มเมอร์นะครับ ให้มานะครับ 10 กิโลนะครับ กินกันหรอยแล้ว ผมตักกุ้งส้มก่อน นี่ คำโตๆ ราดน้ำสักนิด จิ้มเลยก่อนนี่ น้ำมัน รสชาติมันจะออกเปรี้ยวหวานนะครับ พอเราใส่หัวหอม ใส่ดีปลีเข้าไป มันจะเหมือนกับต้มยำนะครับ แต่มันรสชาติไม่เหมือนต้มยำ แต่มันออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ แต่ก็มีกลิ่นของการดองนิดๆ อร่อย กินอะไร กินยากสักนิดนะครับวันนี้ เติบแรงก็พื้นที่ไม่พอ นี่ ไอ้ที่อื่นไม่เลย ที่เอาดีปลีแหละ ไอ้ยาดีปลีนี่ เผ็ดอย่างแรง เนี่ย ผัก <coughs> ผักนะครับ ผักกาด ไม่รู้เขาเรียกผักกาดอะไรนะครับ อันนี้ซื้อมาจากชาวบ้าน เขาปลูกเองนะครับ ปลอดสารเคมี 100% ตรงนี้ ช่วยๆ อุดหนุนนะครับ ช่วงวิกฤตแบบนี้ อะไรที่ช่วยๆ อุดหนุนได้ก็ช่วยๆ นะครับ ช่วยๆ ดีที่สุด ต้องกินแกงข้างสักนิดนะครับ เพราะว่าโต๊ะมันไม่พอ มากุ้ง ราดน้ำสักนิด <coughs> เลยนะท่านผู้ชม ทุกคน นอนแดงหวาน <laughs> กุ้งหรอยจริง ที่หรอยกุ้งส้ม เหมือนกับหอยดองเหมือนนั้นนะครับ แต่หอยดองไม่รู้ ที่เขาไปตำ ตำส้มตำอะ หอยดอง ตำหอยดอง แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะเอามายำแบบนี้หอยดองกินหรอยไหมนะ หลานน้ำกินร้อย กี่ปีแล้วล่ะ ซอยมันเตอร์บิดตาทีหลังอะ ซอยแรกๆ เยอะแล้ว แล้วไม่เห็น หยับเข้าไปที่ง่ายยา นำได้เยอะๆ แป๊ดเยอะๆ คลุกสักนิด ให้มันผสมกัน ประสานกันอย่างดี นะ นี่ ท่านผู้ชม คำนี้ งับสักนิดว่า เอา เผ็ดเหงื่อแตกเลย ท่านผู้ชม สักกำนะ ข้าวมันร้อนนะครับ เพิ่งหุงเสร็จนะครับ ยำกุ้งส้ม เผ็ด ถึงร้อนเผ็ดไอ้ดีนี่ เหงื่อแตกเลยกิน ปกติแล้วผมจะกินเผ็ดไม่ได้ สำหรับคนที่สนิทกับผมเนี่ยน่าจะรู้ ส้มตำผมยังกินดอกเดียวเลย มากสุดก็ไม่เกินสองดอก หลายคนถามว่าเป็นคนใต้กินเผ็ดไม่ได้เหรอ ว่าครับ ผมกินเผ็ดไม่ได้ ไม่ไก่ชอบแต่ได้ครับ เผ็ดแรง พอดีพอดีดีว่ามันกินหรอย พอเผ็ดแรงจะทรมานตัวเองฮะ ไม่ไหวเหมือนกันผม สำหรับผมโดยส่วนตัวนะ ใครลอกเลียนแบบก็ได้ ไม่กินเผ็ด <laughs> ผมก็ไม่ว่า ได้แรงอก ได้แรงอก ผมว่าหลายคนอยากนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ กุ้งส้มนะครับ ถ้ามาซื้อได้นะครับ ถ้าสะดวกสุดๆ ก็ซื้อได้ที่ลุงพร้อมสามล้อเร่ขายอย่างนั้นนะครับ แกอยู่โซนไหนนะครับ แกขับรถมาโซนป่าบอนควนออกตรงนั้นนะครับ ไปขับรถลักหรือว่าลักขับรถยิกหรือว่าไปลักหน้าแกได้ ตรงนั้นนะครับ แกมารยาทดี นิสัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอนะครับ บางทีก็ผมไปเจอแกก็แถมไปนะ <laughs> ผมไม่ต้องแถมนะครับ ของซื้อของขาย กำไรอยู่ตรงนี้มันแล้วนะครับ ขอบคุณอีกทีนะครับ กินหรอยจริง โปรโมทอะไรแกได้กิน หมดแล้ว เหลือแต่น้ำเปล่าแล้ว ขอบอกอีกสักนิดนะครับ เมนูนี้นะครับ ยำกุ้งส้ม เป็นเมนูพื้นบ้านนะครับ ราคานี่ผมประมาณให้ ผมซื้อเด็กเดียว กุ้งส้มในตรงนี้สองถุง 20 บาทนะครับ กินได้ทั้งบ้านนะครับ ราคาประหยัดนะครับ ช่วงนี้ถ้าเราประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ เมนูง่ายๆ อะไรก็ได้ที่กินแล้วอิ่มนะครับ อย่าไปกินอะไรมาก ถ้าเราฟื้นฟูเมื่อไหร่นะครับ รุ่งเรืองเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งในเมนูอื่นๆ นะครับ แล้วหมดนี่ไม่หมดก็เสียดาย ต้องกินให้หมด ด้วย อิ่มอย่างแรง ให้คนถามอิ่มไม่อิ่ม ปลิวข้าวจามเติบหมดแล้ว <laughs> ถ้วยด้วยถ้วยเติบหมดแล้ว อิ่ม เอาละครับ สำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ให้อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ จากเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เผ็ด เหงื่อแตก เผลือมาแล้ว เปียกมาแล้ว เอือดอย่างแรงเลยนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย